โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวใหม่นะครับแล้วก็ตัวใหม่ได้ทำการเข้าเซิร์ฟเบต้าเวียดนามมาแล้วนะครับประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับผมเพิ่งรู้นะครับผมก็เลยเพิ่งมาทำมาอัปเดตใหม่นะครับผมก็คือ มาดูกันครับ ตัวนี้นะครับผม ผมจะให้ดู มันไม่ให้ดูอ่ะ โอเคผมซื้อมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยของเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเคไปดูกัน มันให้ดูเพื่ออันนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเกมกันดีกว่านะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันดูไม่ได้เว้ยผมก็ไม่รู้ว่ามัน เป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเบต้า เวียดนามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ แปลกประหลาดนิดนึงนะครับผม มาดูกันนะครับ อันนี้พี่เล่นในไหนผมเล่นในคอมครับผมเล่นในคอมนะครับ ขออัพเวลก่อน เวล ผมอัพเวลเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู passive กันดีกว่า passive คืออะไรนะครับผม มา passive เดี๋ยวขออัพเพนก่อน อัพเพน เวลตันปิด AI โอเค ตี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  เฮ้ยตีไวนะผมคิดว่ามันตีไวอ่ะผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่ามันตีไวนะเว้ยตัวเนี้ยดูดิ โคตรเท่ โอเคครับเดี๋ยว ขอให้เพนเป็นอมตะแป๊บนึง แล้วก็เอาคลิปออกตรงไหนวะ ผมลืมว่ะ เฮ้ยเคลียร์คลิปตรงไหนอ่ะผมลืมอ่ะ ผมไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะช่างมัน โอเค skill หนึ่ง skill หนึ่งคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมี stack ด้วยอ่ะ เดี๋ยวมันต้องเอา โหลด skill ไว้ออก โหลดประมาณ6วินะครับผม cooldown ประมาณ6วิ แล้วก็มี stack ติดนะครับ stack ไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรจริงๆนะครับเพราะนี้ผมไม่รู้จริงๆ หุ้ยอ๋อ ถ้าติด stack นะครับดู skill หนึ่งติด stack ตีธรรมดาอุ้ยเอาใหม่ ติด stack นะครับติด stack สอง stack ตีธรรมดาตุ่มกระโดด stun 1.5 วิ ไม่ถึง 1.5 วิประมาณ 0.5 วิประมาณนั้น 0.5 วิผมไม่แน่ใจว่า skill 2ติด stack หรือเปล่านะครับ นี่ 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 นี่เป็นไง combo นี่ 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 อ่ะดูครับดูใหม่ดูใหม่คือเราใช้ skill 2ไปใช่ไหมนี่ skill 2จะเป็นประมาณนี้ดูเป็นวงประมาณนี้นะครับ ดู กดใช้โดนครับปุ๊บติด stack 1เลยใช่ไหม เราตีก่อนปุ๊บ skill ปุ๊บ เราตีทีนึงตุ้มโอ้ช้าไปขอใหม่ครับขอใหม่ขอใหม่ ดูปุ้ง ปุ๊บ ปึ้งเอ้า skill ไม่ cooldown เมื่อกี้มันยัง cooldown อยู่เลยนี่หว่า skill 2 cooldown เลยนะครับ ปุ๊บ หรือว่ามันต้องใช้1ก่อนวะ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้ อ่ะลองใช้1ก่อน1เสร็จ2เสร็จ3โอเคใช้1ใช้2ใช้1ใช้2 1 2ครับ1 2แล้วก็2จะมา cooldown ใหม่นะครับ1 2ตีแล้ว2มาจะ cooldown ใหม่โอเคดูนะ1เสร็จ2ตีปุ๊บ2ไงฮะ2 cooldown ใหม่เห็นปะ เฮ้ย2ข้ามกำแพงได้ด้วย เอาว่ะ นี่เห็นไหมข้ามกำแพงติด stack แล้ว1เห็นไหม เราจะ gank ติด stack 1ละปุ๊บ มาเห็นไหม ปุ่มปุ่มปุ่ม ulti คืออะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะว่ะ ว่ะอุ้ยเชื่อมันว่ะเฮ้ย cooldown มันว่ะตัวนี้เล่นมันตัวนี้เล่นมันอยู่ดูดิ เฮ้ยตัวนี้เล่นมันอยู่ตัวนี้มันจัดเลย เฮ้ยผมชอบอ่ะ อุ้ยไม่ชอบว่ะ อ่ะดู cooldown ใหม่นะครับ cooldown skill ดู ulti นะครับ ulti แปลงร่าง นี่ ติด stun ด้วยนะ ปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้ง ดูดิเชี่ย skill มันจัด โอ้ โห skill มันจัดโอ้โหมันจริง มันจริง ผมไม่แน่ใจว่า ulti อ่ะมันจะกัน damage ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดู เหมือนจะกันได้นะ โอเคก็ combo ก็ประมาณนี้นะครับส่วนของใช่ไหม ของก็ เป็นแนว Assassin Fighter ประมาณนั้นนะครับเป็นแนว Assassin Fighter นะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวใหม่นะครับก็รีวิวอาจจะแบบงงๆนิดนึงนะครับผมก็ ถ้าใครเข้าใจอ่ะถ้าเกิดใครเข้าใจแต่แรกอ่ะมันจะโอเคเว้ยดูนะ ดูนะครับดูนะครับ ดูใหม่ดู combo ใหม่ combo นะครับ2 1ปึ๊บปึ้งตีไปแล้วก็2ปึ๊บปึ๊บตีอย่างนี้ มันต้องเอา cooldown ออก มันต้องเอา cooldown ออก ดู2ปึ๊บปึ๊บ ตุ้มเห็นปะ มันจะ2มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเข้าใจปะถ้าเกิดเรา2เรากด2ไปใช่ไหมปึ๊บเรามี1 stack แล้วเรากด1ปึ๊บเรามีอีก1 stack ใช่ไหม เรากดตีธรรมดาตุ้มแล้ว2มันจะมาใหม่ เนี่ยเห็นปะ มันจะมาใหม่เว้ยมันจะมาเป็นชุดเลยคือเราจะ combo ได้เรื่อยๆนะครับแล้วบวกกับเรามี blue buff blue buff นะครับเราบวกกับเรามี blue buff แล้วบวกกับเรามี blue buff คือ cooldown มันจะไวแบบไวเหี้ยเอาง่ายๆไวเหี้ย ฮึบฮึบ เนี่ยผมชอบ skill เนี้ย ปุงปุงปุง ตีไกลปะตีใกล้ โอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมอาจจะ สอนไม่เชิงสอนครับจะรีวิวแบบงงๆหน่อยนะครับก็คือว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับ แต่ก็เชิงแบบเหมือนสอนนั่นแหละเหมือนบอก trick ไปอ่ะเพราะว่า skill 2เห็นปะตีแล้วก็ได้ครับตีปุ๊บ นี่ นี่นี่ จบครับผม คือมันได้ skill เลยอ่ะมันได้ skill เลยนะครับได้ skill 2มา เอาไว้หนีก็ได้นะครับเอาไว้หนีก็ได้เอาไว้บวกก็ได้ครับมันได้2อย่างนะครับผมก็ไปละไว้เจอกันใน part หน้านะครับ